สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA นะครับผม ฉลองครับ ฉลอง 824 Subscribe ครับ <laughs> คนอื่นนี่เขาแบบไม่ได้เลยนะแม่งก็เป็นพันแล้ว 2-3 พัน 5,000 10,000บ้างแล้ว <laughs> ลุยต่อไปลูกพี่ <laughs> ติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ ยอดวิวเกิดจากวิวของแท้เลยนะครับไม่ได้เชิญใครเลยฮะไม่เชิญเพื่อนไม่ใช้เครื่องมือทางการตลาดใดๆทั้งสิ้นเฮ้ยมึงเก่งเหรอเปล่าไม่มีเงินไปจ้างเขา ก็จัดไปงั้น จัดเหมือนรายการทีวีจัดไปไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีฮะไม่มีเชิญไม่มีชวนไม่มีไปเคาะเรียกไม่มีช่วยกดไลค์ให้หน่อย ไม่มีฮะเขาชอบเขาเรียนเชิญให้ผมเองนะครับอย่างน้อยเป็นเกียรติมิตรร่วมรบผ่านศึกโควิดไว้ ยินดีครับพี่ขอบคุณมากอ่ะ วันนี้นะครับ เป็นคำถามจากนักเลงทุนน้อยอย่างเราดีกว่า เรียกนักเลงทุนน้อย หรือเรียกว่าคนอยากจะเรียนรู้มีดพับนะครับผมเอาคำถามมาจากเพื่อนๆเลยนะฮะเพื่อนๆที่มาที่หน้าร้านนะครับผม เวลา ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะฮะบางคนก็ไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยก็มีนะครับบางคนก็ถามตรงๆมาเลยก็มีพี่ ไออย่างเงี้ยมันคืออะไรครับผมก็เล่าให้ฟัง บางคนก็มีความรู้มาบ้างนะครับก็คือพอจะรู้แล้วแหละว่าจะซื้ออะไรแต่ยังคัดไม่ออกเว้ยมีแค่ 2-3 อันแล้วและเราไม่อยากเปลืองตังค์กับมันเยอะ เขาเรียกนักเลงทุนน้อยไม่ใช่ไม่มีเงินนะเขาวางงบไปสำหรับในการเล่นพวกเนี้ยหรือจะศึกษามันหรือแค่ เฮ้ยวางแล้วก็จบเลยก็มีครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ มีดกลุ่มที่ starter เล่มแรกหรืออาจจะแบบพี่ขอดีหน่อยอะแต่ไม่อยากได้แพงมากอะไม่ต้องมีดแบรนด์เนมมากก็ได้มั้งอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ที่มันโอเคมันก็ต้องมีแบรนด์หน่อยใช่ไหม มันถึงจะค่อนข้างโอเคเพราะว่าอะไรสินค้าที่ผลิตแม่งจะต้องมีโรงงานที่น่าเชื่อถือบริษัทน่าเชื่อถือแล้วก็มีการใช้จากลูกค้ามาแล้วก็การันตีว่าเยี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อตัว200นะฮะไฮไลท์ข้างหลังนี่มีสต็อกตั้งแต่ S ถึง XL เสื้อลิขสิทธิ์ของที่ร้านนะครับนี่ ใส่โก้ได้เลยไม่ใช่เสื้อก๊อปอะไรมาจากใครนะครับลายก็วาดมาเองเลยแล้วก็ไปสั่งสกรีนเลยครับ ถ้าไม่เห็นลายนี้ในอินเทอร์เน็ตมันคุ้นๆก็วาดขึ้นมาใหม่ไงเราได้แรงบันดาลใจมา <laughs> เราก็จับบิดซ้ายบิดขวาบิดแข้งอะไรมันก็ว่ากันไปฮะ เราได้จินตนาการมาฮะเราก็ใส่เข้าไปตามนั้นเลยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ใส่ดูชอบลายแบบไหนแล้วก็ลองพัฒนาลายเส้นดูนะครับอ่ะ วันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นนะทำความเข้าใจกันก่อนนะ ใครสั่งของไปแล้วอยาก cancel บอกผมได้ตรงๆเลยดีครับเราทำงานได้ง่ายเลยเพราะลูกค้าสั่งของไปผมสั่งได้ผมก็จะสั่งมาถ้ามาไม่ได้ครับพี่เอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเราเด้งไปที่อื่นต่อนะครับ ประมาณนั้นนะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าของผมสั่งมาอยู่แล้วมันจะเข้ามาช้าบ้าง สายบ้างก็เดี๋ยวผมก็จะแจ้งไปแต่ทุกออเดอร์ผม สั่งไปให้หมดเลยเท่าที่มันจะมาได้ก็ดูจากลูกค้าเก่าๆที่สั่งผมไปนั่นแหละครับผมก็พยายามหามาให้ท่านแต่ท่านจะรับไม่รับแล้วแต่คนที่รับก็ขอบคุณมากครับคนที่ไม่รับก็เด้งไปเพื่อนต่อไปตามนั้นเลยครับ อ่ะ เรามาเข้าคำถามกับเพื่อนๆนะครับนี่มันมีวิดีโอหน่อยผมด้วยว่าพี่ ก็เพราะคำถามวันนี้มันมาจากมีดที่พอใช้ได้ราคาต่ำพันไงครับ ลูกค้าบางท่านเขาศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับบางส่วน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ลองไปถามพี่เขาดูดีกว่าว่ะแล้วพี่คนนั้นนะใครกูนี่ไง <laughs> พี่ผมถามให้หน่อยดิว่าไง ไอ้งบ 1,000 เนี่ยมีดที่ พอจะได้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะแนะนำให้ดูนะฮะ เอาพวกเทพกับเซียนถ้ามี 1,000 นะมันจะมีเทพอยู่ตัวหนึ่งหลงลงมานะเว้ย ไอ้เทพกันโซ่ FH 921เนี่ย ถ้าต่ำกว่าพันนะจะมีเทพหลงมาตัวหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นเซียน ไอ้พวกนี้ผมเรียกเซียน นี่ SRM Land Victorinox ผมเรียกเซียน ทำไมอะเซียนมันเป็นคนอยู่มันไม่ใช่เทพ <laughs> แต่มันเก่งเก่งเทียบเทพเลยไอ้พวกมนุษย์ล่าเทพอะพวกนี้แหละมนุษย์ล่าเทพแต่นี่เทพทำไมเทพอะพี่ ผมให้มันเพราะว่ามันเป็น D2 อย่างที่บอกเนี่ยลูกค้าหลายคนขอบคุณนะครับขอบคุณมาก รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเขาก็จะซื้อไป ก็อย่างที่ผมบอกแหละมันเป็นเทพที่เราจับต้องได้มันเป็น D2 ของประเทศจีนครับที่เขาผลิตมาขายเราทำให้เราสามารถใช้วัสดุ D2 ได้ในราคามีดแบรนด์จีนเลยนะครับแน่เอาพี่แล้วแบรนด์นอกไม่มีเหรอ มีของออนตาริโอก็มีครับที่เป็น D2 ราคาก็จะประมาณพันกลางๆกว่าๆนิดๆแล้วแต่ค่าเงิน ประมาณนี้ฮะเนี่ย นี่คือ FH 921 คนที่มาดูก็เขาเคยเห็นแล้วนะครับที่เคยมาคุยกับผม ไอ้เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับมันเรื่องที่เกิดจากหน้าร้านถ้าใครมาหน้าร้านสนใจก็มาทักผมได้นะครับแต่บางทีไปนี่อาจจะไม่ได้เฮฮาปาร์ตี้บางทีทำงานอยู่ <laughs> จะคุยจะบ้าทั้งวันคงยากนะครับบางทีลูกค้าเยอะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็เป็นอย่างเงี้ยสอบถามได้พูดคุยได้นะครับ อยากรู้อยากศึกษาอะไรก็ผมก็พอตอบได้เท่าที่เวลามีเนาะเพราะวันๆก็ต้องทำงานหลายอย่าง นะครับสนใจก็แวะมาที่หน้าร้านได้มาทักทายได้เลยอ้าวสวัสดีครับครูแว่นโอเคครับมาซื้อมีดทีนี้สินค้าหน้าร้านผมบอกกันนะผมปรับราคาเท่ากับในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ จะเป็นราคาเดียวกันเลย สนใจยังไงก็โทรแจ้งผมมาก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวครูแว่นครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปครับผมอยู่ครับมาได้เลยอยู่ถึงกี่โมงใครอยากจะเจอหน้าผมถ้าใครบอกกูไม่อยากเห็นหน้ามึง <laughs> ขอบคุณมากครับพี่พี่ก็มาพี่โทรมาบอกผมก่อนก็ได้ครับผมจะได้บอกเลยพี่ตัวนี้ของอยู่ที่บ้านนะน้องไม่ได้เอามาเดี๋ยววันหลังเอามาให้ เพราะว่าของมันไม่ได้อยู่ที่ร้านทั้งหมดนะครับบางทีมาอยากดูอะไรแจ้งมาก่อนเลยซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันแต่อยากให้ได้เห็นของอยากได้ให้เจอกันว่าเฮ้ยพี่ผมอยากดูบัครุ่นเนี้ย มาดูได้เลยครับมีครับรุ่นนี้มีครับเอ้ยรุ่นนั้นหมดครับมีรุ่นใกล้เคียงไหมมาลองดูได้พี่ซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะเดี๋ยวผมจะได้หยิบมาจากบ้านตอนเช้า เพราะผมออกจากบ้านประมาณ9 โมงนะครับผมจะได้หยิบมาเลยไม่งั้นผมกลับมาเอายากอะพี่อาจจะต้องดูเป็นรุ่นอื่นไปก่อนหรืออาจจะต้องมาวันหลังนะครับผมบอกไว้ก่อนอย่างนี้ FH 921เพื่อนๆซื้อไปแล้วก็คงจะ คิดเหมือนผมนะว่ามันค่อนข้างจะดีที่มันเป็นเทพก็เพราะใบมีดมันเป็น D2 แล้วราคามันต่ำพันนะสิราคาคือณช่วงนี้นะครับแต่ถ้ามันผ่านเวลาไปแล้ว2 ปี 3 ปีก็อาจจะปรับเงินเฟ้อขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะแพงกว่านี้นิดนึงแต่ตอนนี้หาเล่นได้หาจับได้ นะครับ ก็สนุกดีเป็นมีดแบรนด์จีนที่ราคาไม่แพงคุณแม้กระทั่งคุณซื้อไปซ้อมรับมีดยังได้เลย นะครับเพราะว่าราคาคุณสามารถซื้อได้ผมว่านะของราคา1,000ของเล่นผู้ชายอ่ะที่ทำงานมีเงินสักระยะหนึ่งอ่ะ มีเงินซื้ออยู่แล้วถ้าอยากจะเล่นนะครับต้องคอมเมนต์ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากจะเล่นมันนะครับ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่หลงไหลคลั่งไคล้มาทางนี้ไม่ได้สนใจอะไร แล้วแต่เลยมีดก็แค่มีดแล้วแต่คุณเลยนะครับแล้วแต่คุณจะ คิดออกมันออกมาได้เลยนะครับแล้วผมกำลังหาอะไรอยู่เนี่ย หา อะไรอยู่ แต่ถ้า ราคาประมาณนี้มีเซียนนะครับมันจะมีเซียนแลนอยู่ มันจะมีเซียนแลนอยู่ครับมีเซียนแลนให้เล่นอยู่ เซียนแลนเป็นมีดแบรนด์จีนนะครับที่ไม่มีเว็บไซต์ที่ผมบอกแล้วแล้วก็ไม่ได้ทีประเทศผู้ผลิตด้วย แต่เรารับรู้มาจากต้นทางซัพพลายเออร์ก็คือมาจากประเทศจีนคุณภาพดีมีในบ้านเรามานานละแล้วก็เปลี่ยน generation เป็น แมวที่ฆ่าไม่ตายครับฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายเพื่อนๆก็อยากจะดูมากเลยไอแลนด์910เนี่ยคนที่เขาอยู่กรุงเทพเขามีเวลาเขาจะแวะมาดูนะครับ พอมาปุ๊บถึงหน้าร้านผมก็จะอธิบายสรรพคุณให้ฟังถ้าสนใจมีดแลนพี่มีไหมมีครับตอนนี้มีแลน910รุ่นปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็ใบมีดมันจะเป็น 12C27 เหล็กแซนด์วิช ด้ามจับเนี่ยลูกค้าลองจับดูมันจะเป็น G10 จับแล้วมันจะแบบหนึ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 บมือมันสักๆมือหน่อย พี่ มีหยาบกว่านี้ไหม โอ้ย ไอ้มีดระยำเนี่ยนะระบบล็อกแม่งเป็น liner lock ไอ้สัตว์ดูจับเข้ามือมาอย่างนี้และไอ้ ball bearing ข้างในนี่นะส้นตีนนี่นะคนขอโทษทีนะครับแม่งเป็น ball bearing แม่งลื่นเหี้ยๆนะครับราคาค่าตัวนี่แม่งต่ำพันซื้อแม่งไปเล่นได้เลยสัตว์เนี่ยดีมากเลยเอ้ย ผมไม่พี่ เอาอยากได้ด้ามหยาบกว่านี้ไม่ใช่หยาบคายพี่ <laughs> เอาด้ามหยาบนี้มีครับมีฮะสักครู่นะครับด้ามหยาบนะ ไม่ใช่หยาบคายครับผม นี่ ตัวลายพรางนี่เขาจะหยาบนิดนึงนะครับแต่ถ้าเอาแบบหยาบสากมือสากตีนเลยนะฮะ พี่อย่าพูดจาไม่เพราะดิครับครับครับ อันนี้จะหยาบอีกแบบหนึ่งนะฮะ G10 จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่คือแลน911ที่บางทีเพื่อนๆถามจะสงสัยเอ๊ะ911นี่มันรุ่นใหม่ปะวะไม่ใช่ครับเขาแยกรุ่นด้วยสีด้วย เขาแยกสีด้วยชื่อรุ่น งงไหม มันไม่ได้บอกออกแบบHonda Accord Accord สีดำ Accord สีเขียวไม่ใช่ Honda Accord 1 สีดำ Honda Accord 2 สีเขียว อย่างนี้ โอเคไหม บางคนก็จะเข้าใจแบบแรกนั่นแหละซึ่งในตลาดโลกส่วนใหญ่แบบแรกทั้งนั้น Spyderco อะไร Spyderco Delica Spyderco Endura ก็จะ Endura Endura ด้ามส้มมันจะขึ้นชื่อด้วย Endura แล้วก็ด้ามสีไล่ไปแต่หัวไม่ Endura นะ อันนี้เป็น910 911 แล้วเพื่อนๆก็จะสับสนมากเขาจะโทรมาถามผมก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับใครตามดูตรงนี้ก็คงจะเข้าใจแล้วนะว่าผมกำลังอธิบายให้มันฟังที่แลน910 นี่แลน911 นะครับเป็นยุคเดียวกัน โลกเดียวกันนะครับแต่ลาย G10 ไม่เหมือนกัน ตัวนี้หยาบกว่าระยำกว่าฮะ <laughs> หยาบคายไม่ใช่ความหยาบของมันนะครับอันนี้มันจะเรียบละมุนกว่า แต่สุดแท้แต่ใจท่านนะครับ G10 ที่ดีที่สุดในใจของผมนะคือ Cold Steel ดีมากมันคมดีอะผมว่ามันคมมันหนึบจับมือดีชิบหายเลย นะครับ ตัวต่อมามันก็จะเป็น Spyderco นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทัศนะของผมนะ แล้วตัวนี้ไม่ดีเหรอพี่ มันก็ดีก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับมันเป็นอีกลายหนึ่งแต่ว่าถ้าแบบลายดิบๆเลยก็จะเป็นอย่างเงี้ยลายดิบๆลายที่แบบคุณจะเจอตามมีด tactical รุ่นยุคแรกๆเลยหรือยุคเดี๋ยวนี้ที่มันเป็นงานแบบ low profile ก็จะเป็นแบบเนี้ยด้ามจับอันนี้ก็ให้มันโฉบเฉี่ยวขึ้นมาหน่อยใช้ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้ ถ้ามาระดับเนี้ยระดับเซียนเทพผ่านไปละเรามาดูเรื่องเซียนไอเซียนแลนเนี่ย ด้ามลายพรางมันมีให้เราเล่นด้วย แต่เซียนแลนด้ามลายพรางตัวเนี้ยมันเป็นแลน910 plus คือคนละโรงงานกับไอ้นี่ ที่ผมบอกไงครับ มันคนละโรงงานกัน packaging เหมือนกันมากแต่ไส้ข้างในต่างกันต่างกันที่ซองพลาสติกของมัน นะครับ เหมือนกันเลย ราคาเท่ากันด้วย มีผลเท่ากันทางกฎหมาย โกหกเมียไม่ได้ละเมียรู้ละเขารู้วิธีหาละผู้หญิงมันเฮไฮด้าเขาลิงก์กันละ <laughs> มึงซวยละเขาหาราคาได้ละแก้เป็นของฝากไม่ได้ละของฝากจากครูแว่นเล่นเกมมาไม่ได้เขารู้ละ เขารู้มุกพวกเราละเราต้องหาโปรโตคอลอย่างอื่นมาเชื่อมต่อกันละนี่ผู้หญิงรู้ละเราไม่ได้เราเล่นมุกนี้ไม่ได้ละของฝากของแถมลดราคาไม่ได้ละเขารู้หมดละ นะครับ มีไหม อ้าวพี่มันคนละทางเลยอะมันคนละทางเลยก็ถ้าเอาเทียบราคาด้วยกันแบรนด์เนมยังพอมีนะถ้าคุณยังอยากได้ Victorinox อยู่ เฮ้ยมันดียังไงพี่ ไอ้เฮียเนี่ยนะดีกว่าทุกตัวที่เปิดมาเลย ยังไงวะพี่ เอาดีจริงๆผมบอกเดี๋ยวหาว่าผมอย่างนี้อย่างนั้น มีดก็มี ใช้งานได้ปอกแอปเปิลได้เหมือนกันเลย ตะไบเล็บด้วยเผื่อเล็บบิน ไปไหนไม่ได้เดี๋ยวเล็บฉันมันไม่เรียบไม่มีปัญหา มีไขควงปากแบเล็กๆด้วยเผื่อจะไปไขเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาพี่พูดจาพอดิ อ่ะ ไขควงนี่อันนี้เอาไปไขแว่นได้นี่เอาไว้ service ได้เผื่อมันหลุดเผื่อมันอะไรเผื่อไปกับหญิงแล้วแบบอุ้ยเธอแว่นฉันน็อตมันจะหลุดแล้วมันจะหลุดฮะฉันมีอันนี้ ไอ้มีดพวกนี้ทำอะไรไม่ได้ เซียนมันมีหลายประเภทนะเว้ยอันนี้เซียนช่างเว้ยนี่เซียนช่างอันนี้พวกนักเลงอันนี้เซียนช่างแม็กไกเวอร์ สำคัญที่สุดงานเสร็จแล้ว เครื่องดื่มเปิดได้ไอ้พวกนี้มันเปิดไม่ได้ มันทำได้ที่ไหนเราไม่ได้ โอเคไหม ต่ำพันน่ะเล่นได้ มีซองหนังด้วย เดี๋ยวอนาคตผมจะมีซองหนังในหลายๆแบบนะครับตอนนี้สั่งผลิตอยู่สำหรับ Victorinox และสำหรับมีดหลายๆรุ่นนะครับกำลังทำอยู่นะตอนนี้คือบอกตรงนะ ประเทศเราเขาเริ่มเปิดให้หายใจหายคอได้ทำมาหากินบ้างอ่ะผมก็พับสนามบุกจริงๆนะฮะที่ทำทุกวันเนี้ยก็คือทำเพื่อครอบครัวเลยล่ะทำมาหากินสัมมาอาชีพเลย นะครับมาทำนี่ทำนั่น ไม่นึกไม่ฝันว่าวันวันหนึ่งจะต้องมานั่งทำ YouTube อ่ะ เราก็ต้องหารายได้เข้ามาครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะฮะจากการขายเสื้อขายอะไรทุกคนดูแบบ ขอบคุณมากที่คอยติดตามกันมานะครับ แล้วเราก็พยายามพัฒนา ร้านค้าของเราระบบการขายหรือแม้กระทั่งระบบการตลาดเนี่ยดูสิผมปรับราคาให้มัน ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วอะแต่โอเคครับพื้นที่ในการวางมีดที่มันสวยๆที่ร้านอาจจะถูกยุบลงไปฮะเพราะว่ากำไรมันแทบไม่มีเลยครับพี่ ผมก็เลยต้องมาอัดรวมกันคือการโชว์มันอาจจะไม่สวยนะฮะ โอเคไหม ร้านที่มันขายของที่ไม่แพงอ่ะ display มันจะไม่ค่อยสวยหรอกเพราะว่าพื้นที่ ต่อหนึ่งชิ้นน่ะมันต้องใช้ให้น้อยที่สุดครับ คือแบบถ้าทับได้ทับเลยอ่ะเราจะวางเป็นชิ้นๆว่างๆให้ห้องมันโล่งๆมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ราคาที่ได้จะถูกนะครับผมขายเป็นราคาออนไลน์เลย จะไปซื้อที่หน้าร้านหรือจะซื้อที่หน้าผมเนี่ยก็ราคาเนี้ยผมทำได้ต่ำที่สุดเท่านี้เลยนะครับพี่ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุดหนุนกันมานี่คืออีกตัวหนึ่งเซียนผมเรียกเซียนมีเทพกับเซียนนี่ภาษาเรานะถ้าคุยกันไปแบบไปหน้าร้านอะพี่ มีเซียนไหม แสดงว่าดูกูมานี่ เนี่ยเซียนประมาณนี้เซียนราคาประมาณนี้เลยนะครับ เราต้องมีราคามาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งมาใหม่เลยก็ดันขายไปเรื่อยๆนะครับก็ยังมียอด เข้ามาแต่ก็ยังคงยังสู้กันสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ชื่อเสียงเรียงนามเขาอาจจะไม่ดังมากแต่มันเกิดมาจากมีด Sanrenmu ครับมีด SRM ที่ผมเคยอธิบายให้ฟังในหลายๆคลิปที่เพิ่งถ่ายมาเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี่ยก็เป็นมีดพวกนี้แหละครับ นี่ SRM นะครับ ประกับก็จะเป็นสแตนเลสแบบนี้ คือถ้าใครชอบมีดดีไซน์หรือทรงหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับก็ มีเห็นไหม มี SRM เป็นเพื่อนคู่ใจก็สวยเหมือนกันนะครับราคาก็ไม่แรงอ่ะมันเหมือนมีดนอกราคาแพงๆเลยแล้วก็วัสดุก็ 12C27 วัสดุเดียวกับไอ้มีดแลนนี่แหละ โอเคไหมครับแต่ว่ามันเป็น flip หน่อยถ้าคุณชอบมีดจีนแบบที่มันมี flip ตัวนี้ ไม่เลวนะฮะน่าสนใจดีนะครับ มีที่ล็อกใบมีดด้วย ตึกนั่นแน่เป็นไงครับ ดีไหม งานประกอบดีนะราคาก็โอเคด้วยโอเคก็คือไม่แพงก็ต่ำพันอย่างที่ผมบอกแล้วก็ระบบล็อกเป็น frame lock นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยผมว่าซื้อเล่มนี้ไปเนี่ยพกไม่อายใครอ่ะผมว่าแม่งมีคนถามอ่ะเพราะมีดมันสวยมันเหมือนมีดนอกเลย นะครับแล้วก็กล่องแล้วก็ดีไซน์มาดีอย่างที่บอกอ่ะต่อไปสินค้าพื้นฐานจีนกินเรียบหมดจีนมีทั้งแบรนด์สูงแบรนด์ล่างแต่ว่าแบรนด์สูงมากๆผมไม่กล้าเอามาขายนะครับบอกตรงๆเพราะว่าคนที่เขาเล่นกันแบบจริงๆยังมีนะแต่ว่ามันน้อยมันอาจจะไม่พอค่าเช่า <laughs> นะครับไม่พอค่าเช่าค่าแรงแต่ไม่เป็นไรอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ขนาด Opinel ผมเลิกขายไปแล้วผมยังจะเอากลับมาขายเลยนะครับตอนนี้รอสต็อกจากโกดังอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มาขาย Opinel กันบึ้มบั้มขาย Morakniv กันบึ้มบั้ม ประมาณนี้โอเคไหมฮะที่ผมเปิดเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเหวี่ยงไม่สุดนะผมไม่อยากดึงมันแรงถ้าดึงมันแรงก็จะเป๊ะอย่างนี้ เท่านั้นเองครับมันเป็น flip แค่ซื้อ flip ไปเปิดแม่งก็คุ้มแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเป็นมีดรุ่นใหม่ที่ลูกค้าอาจจะยังไม่มี เฮ้ยพี่มานั่งดูเนี่ยพี่บอกว่ามันต่ำมันใช่ไหมใช่แต่ถ้าหมดเนี่ย มันก็ 4-5 พัน <laughs> ซื้อหมดเลยเหรอใจเย็นๆใจเย็นๆถ้า 4-5 พันเนี่ยได้มีด 4-5 เล่มหรือบางทีได้สไปเดโก้เมกาเล่มเดียว เอาไงดีนะส่วนใหญ่จะไหลออกไปทางนู้นละคือเงินเขามีไม่ใช่เงินเขาไม่มีแต่เขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรแต่พอเล่นไปเล่นมา เริ่มละเริ่มไอ้มีดเล่มแรกยังไม่ซื้อเลยจะไปเล่ม2เล่ม3ละโอเคไหมฮะ เนี่ย ถ้ารวมนี่นะ1 2 3 4 5 6 6เล่มนี่แม่งไม่เกิน 6,000 อะ <laughs> ได้เลยนะครับกลับบ้านไปเป็นปึกเลยแล้วซื้อครั้งเดียวหายบ้าเลยครับ เพราะอะไรอ่ะเมียด่าสิซื้อกลับไป6เล่มมึงไม่โดนด่าเหรอ มึงโดนแน่มึงโดนแน่เขาดูรายการกูมึงแล้วเขารอเลยอ่ะ ซื้อมาจากไหนอ่ะ อย่าโกหกโอ้โหเรียบร้อย ผมบอกนะ ถ้าเราผิดแมนๆเลยอย่ารับ ครึ่งเดียวปัดออกหาตัวช่วยเพื่อนมันชวน อะไรไม่รู้อ่ะมึงอยากเป็นมึงคนเดียวมึงจะซวยมาก ไม่รับไม่เพื่อนมันอยากให้ฉันซื้ออ่ะมันอยากให้ฉันมีของเล่นอะไรสักอย่างอ่ะฉันก็ลองซื้อดูก็ฟังมันมาเนี่ย เพื่อนใครแว่นนั่นไง ฟังมาฟังเขามาเขาก็บอกว่าลองซื้อดูจะได้รู้ว่าชีวิตเป็นยังไงแล้วมันเป็นมีดที่ทำให้คนประสบความสำเร็จด้วยนะเธอแล้วเมียเริ่มมานั่งฟังแล้วมันยังไงฮะเธออ้าวลองดูคลิปก่อน ถ้าเขาไม่มีเงินไม่มีความสามารถเขาไม่มีเงินมาซื้อพวกนี้หรอก เฮ้ยผัวกูเก่งกันนี่ว่าเฮ้ยเราว่ามันไม่เก่งมันเก่งนี่ว่าเฮ้ยมันมีความรู้มันชอบเล่นแบบนี้ไปเรื่อย อย่าไปรับทำยังไงก็ได้ให้รอดไปวันๆน่ะ day by day อย่าไปรับ อย่าไปรับ เห็นไหม มันสวยนะ <laughs> พลิกไปพลิกมาแต่โอเค ยอดขายมันยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยบูมในตลาดมั้งครับ เดี๋ยวผมลองเอาโปรเจกต์เอาตัวเนี้ยมาเปลี่ยนสีดีกว่าไหม น่าสนใจเนาะ รื้อมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนสีมันหรือไม่ก็ อาจจะขัดใบมีดใหม่ ตั้งคมใหม่ โอเคไหมเราจะได้มีสินค้าแปลกๆในตลาดเดี๋ยวขอผมมีเวลานั่งทำมันหน่อยนะฮะ น่าสนใจนะลองดูกัดสีมันดูเหมือนที่ผมทำกับมีดแลนอะหลายๆเล่มนะครับ ก็มาทำกับ SRM มั่งก็ไม่แปลกก็วางเรียงเป็นซีรีส์เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามโปรเจกต์ผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับไอ้โปรเจกต์เก่านี่ผมยังทำไม่สำเร็จเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวโปรเจกต์ใหม่เริ่มจะเข้าใหม่ <laughs> เดี๋ยวขอมีเวลานะฮะเดี๋ยวจะทำแล้วก็จะมา present ให้ดูเพราะเวลาเราทำเราต้องทำทีหลายๆเล่ม นะครับมันจะได้งานที่แปลกๆตาหลายๆแบบแล้วก็ลองดันขายดูจะได้มีงานเยอะๆออกมานะครับเพราะว่าไอ้พวกมีดที่มันราคาไม่ค่อยสูงอย่างเงี้ย เราลงทุนไปแปลง modify มันได้นะครับแต่ถ้าเป็นมีดแพงๆก็อาจจะต้องรอจังหวะหน่อยแต่ผมกะไว้ละ มันต้องมีนะครับงาน modify in Thailand อ่ะมันต้องมีนะจากพวกแบรนด์มีดนอกพวกแบรนด์มีดนอกเนี่ยเวลา modify เราทำได้อย่างมากก็แค่ขัดสีมันนะครับเปลี่ยนสีมันอาจจะให้มันสีดำ เป็นสีดำสีเข้มขึ้นนะครับหรือทำให้สีตรงนี้มันหายไป เราไม่ได้เพิ่ม part นะเราเพิ่มในด้านของศิลปะเข้าไปเท่านั้นเองมันไม่ได้ทำให้มีดตัวนี้ทำงานได้ดีขึ้นมันทำให้มีดตัวนี้ มีสีที่แตกต่างออกไป นั่นเองนะครับมันทำได้แค่นั้นอ่ะเพราะว่ามันก็แค่มีดมันทำอะไรได้มากไม่ได้โอเคนะครับนี่ก็คือ ถ้าเพื่อนๆมาถามนะครับเหมือนที่ผมขายลูกค้าไปเนี่ยก็คือเขาจะมาด้วยประมาณนี้แหละเขาจะมีความคิดของเขามาประมาณนึงว่าโอเคพี่ ผมมาหาเทพและเซียนราคาประมาณนี้แหละอยากซื้อไปลองเล่นดูผมมี choice อะไรบ้างคุณจะมี choice ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดคุณสนใจ พี่เลือกให้ผมหน่อยเดถ้าผมจะเลือก 4-5 เล่มเนี่ยนะผมบอกเลยนะ อันดับแรกก่อน เราดึงเทพลงมาเท่ากับเซียนก่อนผมไม่ได้มองมันว่ามันเป็น D2 แล้วนะผมจะมองมันว่าเฮ้ยโดยระบบกลไกด้วยสีด้วยอะไรเนี่ยถ้าผ่านวันเวลาของผมมาแล้วเนี่ยครับผมบอกตรงๆเลยนะผมเป็นคน ชอบ พกมีดไปทำธุรกิจนะครับไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่แต่ถ้าทำธุรกิจชั่วโมงเนี้ยแล้วพกมีดไปอ่ะ ควรจะมีสีที่มันแปลกๆหน่อยทำให้เขาถามว่ามันคืออะไรอะครูแว่น ไม่ได้ดันออกนะครับเพราะว่าพกตัวนี้ไปเนี่ย ไปกับกางเกงยีนสีอะไรเสื้อผ้าแบบไหนมันไปตัดเขาหมดเลยเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสสีมันจะขาวๆนะครับแล้วเวลาพกแล้วมันดูแบบ ดูมีอะไรดีวะ ดูเป็นเหมือนเป็นเครื่องมือเหมือนมีดนอกราคาแพงด้วยสีตรงนี้ด้วย ถ้ามันไม่เปลี่ยนสีหมุดตรงนี้นะผมไม่เลือกเลยเพราะว่ามันจะดูธรรมดามากครับ เนี่ยสีหมุดที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ย เวลาพกใส่กางเกงคุณนึกภาพนะ มันจะโผล่มาเป็นสีสองสีแบบเนี้ย ในขณะที่ถึงคุณจะพก D2 ไปถึงว่ามันจะเป็นกันโซ่เวลาพกกับกางเกงมันดูช่างธรรมดาเหลือเกิน คนไม่เตะตา คนไม่เตะตาถ้าอยากมีงานมีดังต้องเตะตาให้คนถาม ต้องเตะตาให้คนถามต้องแต่งตัวแปลกๆทำตัวเหี้ยๆคนจะสนใจมาก <laughs> อย่าทำตัวดีเป็นคนดีครับผมสวัสดีครับครับคนไม่ค่อยสนใจ มึงดีเกินไปเดี๋ยวมึงโดนอีกมึงดีเกินไป มึงชอบเหี้ยใช่ไหมแต่งตัวแบบเฮ้ยกุยด้วยนักเลงใส่เลย <laughs> นั่นก็ไม่ดีนะครับ พกลายพรางไป ผมว่าพรางนี้ไม่ค่อยสวย ผมว่าพรางนี้ไม่ค่อยสวยแล้วมันก็ขายไม่ค่อยดีซะด้วยนะครับ พกอีเขียวไป ดีกว่าเชียร์อันดับที่2เพราะว่ามันมีหมุดตรงนี้เห็นไหม หมุดมันจะขึ้นสีอะแล้วก็ประกับมันเป็นสีเขียวโอเค เนี่ยมันมีสีมากกว่าหนึ่งครับเรามีสีนี้สีเขียวแล้วก็ไอคลิปเสียบสีเงินตรงนี้มีตูดเอาไว้ทุบกระจกด้วย ก็ ไม่รู้นะผมมองจากการ เอามาจับประกบกับการแต่งกายนะครับเพื่อนๆเห็นเป็นยังไงก็แล้วแต่ละกันนะครับถ้ามาที่หน้าร้านสนใจก็ลองทักทายแวะเข้ามาฮัลโหลสวัสดีครับกับแว่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีครับผมยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับแต่ถ้าพี่ มาต้องเอาเทพมีช้อยเดียว กันโซ่ FH 921สวัสดีครับ